嘘なってた胸の音揺さぶっても聞こえないこぼれ落ちた
ผู้ตรวจการของสำนักมู่เฉินมาเพื่อตรวจสอบแล้ว จากนั้นพระเอกของเรานั้นก็ได้บุกเข้าไปยินดีต้อนรับกับหน้าที่รัก ดูเหมือนว่าเขาจะมาไวแฮะ ตอนแรกว่าจะใช้ทริคเดิมๆล่อเธอซะหน่อย แต่เธอทำตัวนิ่งๆแบบนี้สงสัยต้องเล่นไม้อื่น พอแล้วพอแล้วข้าไม่มีเวลากับการเยินยอของพวกเจ้าหรอก ข้ามาเพื่อสืบสวนเกี่ยวกับหนังสือลามกนั่นไม่ใช่มาจิบชา ที่รักของข้า ถ้าท่านมีอะไรจะถามข้า ยินดีจะตอบทุกๆอย่างที่ข้ารู้ ให้ด้วยความยินดี โดยไม่มีเงื่อนไข คำถามแรก สามไซส์ของเจ้าคือ สามไซส์คืออะไร แหมๆก็ไซส์ของหน้าอก ไซส์ของเอว และไซส์ของสะโพกของเจ้า ที่รัก แล้วก็ทำไมท่านไม่เข้ามาใช้มือของท่านวัดสามไซส์ไปทีละนิ้วเลยล่ะ นางวิปริต เจ้าสำนักให้ข้ามาสืบสวนความจริง เป็นความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่จงให้ความเคารพข้าและตนเองบ้าง ถ้าเจ้ากล้าใช้เสน่ห์ล่อลวงข้าอีก ข้าจะให้เจ้าโดนแขวนคอแน่ ด้วยความซื่อสัตย์จริงข้าไม่เข้าใจเลยสามไซส์เนี่ย มันเกี่ยวกับคดีนี้ยังไง งั้นเปลี่ยนคำถาม หนังสือนี่มีรูปวาดที่ละเอียดอย่างมาก เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นคนอื่นนอกจากคนใกล้ชิดเจ้าเป็นคนเขียน นี่เจ้ามีเหยื่อทั้งหมดกี่คน แค่หนึ่ง โห สิบเอ็ดคนเลย นี่ตั้งทีมฟุตบอลไม่สิ ทีมสู้จูได้เลยนะเนี่ย ไม่ใช่สิบเอ็ดนะ แค่หนึ่ง ยี่สิบเอ็ด นี่ถึงม้านั่งสำรองด้วยหรอ อย่ามาแกล้งโง่นะ ข้ามีเหยื่อคนเดียวและคนคนนั้นคือเจ้า คนที่ข้าเสียความบริสุทธิ์ให้ก็คือเจ้า เก้าสิบเอ็ด เชี่ยหยาน นี่มันเกินไปแล้ว โว้ว ดูก่อน ชิงชินซี เมื่อกี้เจ้าคิดจะต่อต้านข้าใช่หรือไม่ ไม่มีใครอื่นที่อยู่ที่นี่เลิกอ้อมค้อมกันสักที มันชัดเจนอยู่แล้วว่าเจ้านั้นเป็นแหละที่เป็นคนเขียนหนังสือนั่น ระวังหน่อยเจ้าไม่มีหลักฐานอะไร ข้าฟ้องหมิ่นประมาทเจ้าได้ ก่อนหน้านี้ข้าแค่ล้อเล่นด้วย ตอนนี้ข้าเข้าเรื่องธุรกิจกันดีกว่า ข้ามีเรื่องเล็กน้อยที่จะขอท่านช่วยแน่นอนว่าถ้าเจ้าไม่ช่วย ก็อย่ามาว่าข้าทีหลังแล้วกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ด้านในสำนักโม่ฉิง ยังมีพวกขั้นห้าหรือหกระดับแรกเริ่มที่ฉันยังไม่ได้แก้แค้น ถึงฉันจะไปสู้มันเอง มันก็คงไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน แต่ตอนนี้มีชิงชินซีมาด้วยหมดห่วงแล้ว หลงชีไหล ชิง หลิวเฮ่ และพวกแกทั้งหมดช่างไร้ยางอาย ข้ามองปราดเดียวก็รู้ว่าพวกเจ้าเป็นคนเลวที่เขียนหนังสือนี้ขึ้นมา ชิงชินซีจัดการพวกนี้ได้เลย จากนั้นเขาก็ได้โดนชิงชินซีจัดการ พวกแกละเมิดสิทธิ์นิยายรักยังไง ทำร้ายซะ ชิงชินซีส่วนพวกมันส่งพวกมันลงนรก ส่วนนั้นกำลังปิดร้านหนีชิงชินซีช่างเลือดเย็นนัก เราจะไปไหนอีก นี่คงไม่บังคับให้ข้าต้องไปทำร้ายคนในสำนักใช่ไหม เจ้าคิดเรื่องแบบนี้ออกมาได้ยังไง เราก็มีส่วนได้ส่วนเสียกันหมด เจ้าทำทั้งหมดไปเพราะคำแนะนำของเจ้าสำนักทั้งนั้น เจ้าเข้าใจที่พูดใช่ไหม ว่าแต่เจ้ายังจำผู้คุมกฎเย่ได้ไหม ที่พักผู้คุมกฎเย่ เย่กูซุนไสหัวออกมาที่นี่เดี๋ยวนี้ ชิงชินซี ข้าไม่ได้ไปหาเรื่องเจ้าแต่เจ้ากลับมาหาเรื่องยั่วยุข้าถึงที่นี่เลย เย่กู้ซุน เป็นเพราะเจ้าคนเดียวข้าเลยต้องเสียร่างทรงพลังชีวิตของเหยื่อไป วันนี้ข้าจะมาทวงความยุติธรรม เยี่ยมมาก ชิงชินซีดึงความสนใจไอเวนเย่อยู่หมัดเลย หวังว่าจะมีอะไรมีค่านะ จะเอาไปให้หมด ให้มันหัวใจวายตายไปเลย คงไม่มีใครโง่ขนาดที่จะซ่อนสวีทเปิดห้องลับไว้บนสุดของชั้นหนังสือหรอกมั้งใช่ไหม ฮึ เสียงอะไร เฮ้อ เอาจริงดิ มีห้องลับจริง ไอ้นี่ช่างชั่วจริงๆ ถึงขนาดมีชั้นในผู้หญิงเก็บไว้ในนี้ด้วย หูหูแบบนี้ถึงฉันจะเอาทุกอย่าง ในนี้ไป มัน ก็ไม่กล้าบอกใครแน่ๆรออะไร แล้วกระดาษนี่ทำไมถึงมาอยู่ กับของมีค่าอื่นได้ นี่มัน จากนั้นพระเอกของเราก็ทำหน้าตกใจไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรมารับ ชมต่อในตอนที่ สิบสาม นะครับ
せーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。